ว่าไงเพื่อนวันนี้เราจะมาทำกะเพราปลาหมึกเรารู้นะว่าเพื่อนกำลังอบูริจี้ว่าเป็นเมนูสิ้นคิดอยู่เราขอขึ้น #save ข้าวผัดกะเพราเอาไว้เลยเพราะเป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยมากก่อนอื่นเรามาเตรียมปลาหมึกก่อนเลยวันนี้จะใช้เป็นปลาหมึกกล้วยหอมจอมซนนะ
กล้วยหอมจอมซนมันการ์ตูนแล้วมันไม่ใช่ปลาหมึก
เราก็เพิ่มมุกตลกสักหน่อยไงเวลาเพื่อนรอเราทำอาหารจะได้ไม่เบื่อ
และที่ถืออยู่นี่มันอะไรเนี่ย
อันเนี้ยเหรอเนี่ยคือหมูไง
เวลาแกทำอาหารแกไม่จริงจังเลยนะ
อันเนี้ยคือพริกแดงจินดานะหรือว่าจะใช้พริกขี้หนูก็ได้พอสับพริกเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาใบกะเพรามาล้างเลย
พูดจริงพูดเล่นเนี่ยไม่เห็นเหมือนใบกะเพราสักนิด
เอาน่าเอาน่ามองให้มันเป็นใบกะเพราหน่อยสิก่อนอื่นก็ตั้งไฟใส่น้ำมันนะแต่เรามีอะไรอยากจะถามบ้านเพื่อนเวลาทำกะเพราอ่ะใส่พริกก่อนหรือว่าใส่พริกที่หลังกันน่ะ
ไม่รู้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 
ไม่รู้อีกแล้วเคยรู้อะไรบ้างไหมเนี่ยเอาเป็นว่าใส่พริกลงไปก่อนละกัน
ฮะใช่โอ้โหฉุนมาก
ก็ต้องฉุนอยู่แล้วทำกะเพรานี่นะจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยตาแม่ครัว
วาดแบบเนี้ยแม่ครัวจะโมโห
และปรุงรสด้วยน้ำปลาใส่ใบกะเพราและผัดต่ออีกหน่อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยและที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่ดาว1 2 3กินได้เลยดูความฉ่ำของปลาหมึกมื้อหน้าเพื่อนอยากกินอะไรคอมเมนต์ไว้เลย